สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันที่ 27 ผู้สูงอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ผ่านการลงทะเบียนแอปทางรัฐ ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ มีคุณสมบัติที่จะได้รับเงินสด 10,000 บาท ในคืนวันที่ 26 นะครับมกราคม 2568 หลังเที่ยงคืน ท่านรอรับเงินสด 10,000 บาท โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แต่ท่านต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนวันที่ 22 ก่อนวันพรุ่งนี้ ท่านถึงจะได้รับเงินรอบที่ 1 ในวันที่ 27 หรือเวลาหลังเที่ยงคืนวันที่ 26 มกราคม 2568 เป็นต้นไปนั่นเอง แต่หากท่านไม่ได้รับเงินสด 10,000 บาทวันที่ 27 ท่านจะได้รับเงินสด 10,000 บาทรอบที่ 2 ซึ่งกระทรวงการคลังกำหนดจ่ายโอนซ้ำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 แต่ท่านต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 หากท่านไม่ได้รับเงินสด 10,000 บาทวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 กระทรวงการคลังโอนจ่ายซ้ำรอบที่ 3 ในวันที่ 28 มีนาคม 2568 แต่ท่านต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ภายในวันที่ 25 มีนาคม 2568 และหากท่านไม่ได้รับเงินสด 10,000 บาทวันที่ 28 มีนาคม 2568 แปลว่าท่านไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ท่านจะได้รับเงินสด 10,000 บาทรอบที่ 4 รอบสุดท้าย ซึ่งก็ตรงกับวันที่ 28 เมษายน 2568 แต่ท่านต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับให้แล้วเสร็จกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักภายในวันที่ 23 เมษายน 2568 เท่านั้น แต่หากท่านไม่ได้รับเงินสดนะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 28 มีนาคม 28 เมษายน 1. ท่านอาจจะไม่เข้าเกณฑ์เงื่อนไข ไม่ผ่านคุณสมบัติที่กระทรวงการคลังกำหนด หรือไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับต้องบอกว่าท่านยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน 10,000 บาท นะครับ อาจจะเป็นเฟสที่ 4 ต่อจากเฟสที่ 3 ต่อจากกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ต่อจากกลุ่มที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปไม่เกิน 59 ปี อาจจะได้รับเป็นเฟสที่ 4 สำหรับกลุ่มที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเลยก็เป็นไปได้ ต้องรอความชัดเจน นะครับจากทางรัฐบาลกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่แน่ๆนะครับวันพรุ่งนี้ 22 เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์สถานะของท่านนะครับสิทธิ์ของท่าน อาจจะขึ้นขั้นตอนที่ 5 แปลว่าได้รับเงินสด 10,000 บาท และบางคนสิทธิ์ของท่านขึ้นขั้นตอนที่ 4 แปลว่าท่านไม่ได้รับเงินสด 10,000 บาทเฟสที่ 2 ในรอบนี้ อาจจำเป็นจะต้อง อุทธรณ์ ว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์และทำไมท่านไม่ได้รับเงินสด 10,000 บาท หรือท่านไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ย้ำนะครับการจ่ายเงินสด 10,000 บาทรอบนี้ จะต้องผูกบัญชี นะครับไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักเท่านั้น หากท่านไม่ได้รับเงิน ก็อาจจะหมายความว่าบัญชีของท่านถูกปิดบัญชีของท่านไม่มีความเคลื่อนไหว บัญชีของท่านไม่ได้ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก นะครับเป็นต้น เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่หลายคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยว่าหากไม่ได้รับเงินสด 10,000 บาทในวันที่ 27 จะต้องทำอย่างไร แน่นอนครับจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ตามที่กระทรวงการคลังกำหนด เขาจะจ่ายเงินให้ท่านอีก 3 รอบหลังจากวันที่ 27 มกราคม 2568 และผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนเลย นะครับ อาจจะพลาด อาจจะนึกว่ารัฐบาลจะไม่จ่ายจริง ท่านพลาด โอกาสและท่านก็ยังมีโอกาส ไว้ ให้กระทรวงการคลังประกาศว่าอาจจะมีเฟสที่ 4 หรือไม่หรือเป็นอย่างไร หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube HR Channel มุมขวาล่างด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้นำเสนอคลิปที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ขอบคุณครับสวัสดีครับ